เรามาชมตอนที่ 5 อีกนิด จะปิดทริปแล้ว นี่ก็อีกตอนหนึ่งที่ไม่อาจทิ้งได้ บรรยากาศสนุกๆที่หาได้ไม่ง่ายนัก แต่ไม่ยากสำหรับ พวกเรา ชมกันเลยนะครับ
ที่ไปทางไหนก้าวไปเราไม่ได้สนใจของใจไม่หาอยู่ใส่ก็ไม่ โอ้ ย บ่เงิน มันจืดแล้ว ฉันไปหาคนใหม่เราบ่ได้
รักกับนมไวทองเป็นลูกของน้องจะสั่งบ่าวได้เก่ง ร้องเพลงกับนางแม่หูกำนางกระซิบนางหักไว้น้องนอนกลับรักลงเหลือน้อยหน่อยเป็นไรไว้ทองไว้น้องนอนกลับคืนนะ30เลย
จังหวัดอุดรธานีครับ มีความประทับใจภูมิใจตอนนี้อยู่หน้าเขื่อนโดยตรงครับ ก็เลยอยากเก็บบรรยากาศภาพตรงนี้ เพื่อให้เพื่อนๆได้ทราบให้ครอบครัวได้เห็น เป็นการเตือนความทรงจำว่าเจ้าภาพ จัดงานได้ดีมากครับ เยี่ยมที่สุดแม่บ้านมีความสุข หน้าเวทีดนตรีเพราะอาหารอร่อยครับ ขอบคุณมากครับ
ห่างกันหน่อยดิห่าง รำก็รำเฮ้ย
ใจก็ได้ ความสุขของกันทั้งวันยันรุ่ง วันจันทร์ลงบนหลังคา
วันเมื่อแถวหน้า วันเมื่อแถวหน้า ในบ้านจังไว้คนโม วันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่พยายามมาพูดกับเมี ผู้ใดบ่ได้ผัวทหารผู้ใดบ่ฮักกับลูกกับหลานกับปริญญาชีพการ จังไหนและจังไหนก็ได้ จังไหนและจังไหนก็ได้ นักไหว้พระธาตุพนมไหว้พระเดินชมพระเจ้าเล่า
จำนงครับเพื่อนจำนงจุนนวล เดินทางมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ ปีที่หนึ่งก็102,200ปีที่สองเราราบ รองกองร้อยที่สี่ครับ104ครับกองร้อยสี่นะครับ ก็อยากจะมาเรียนเชิญเพื่อนๆและครอบครัวนะครับ ว่า ในปีหน้า 2568 นะครับ ทางทัพภาค 4จะเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงรุ่น นักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 10/20 หลักสูตร 2 ปีนะครับ รวมเรา โดยจะจัดในวันที่
ท้ายทริป ก่อนปิดจ็อบทหารราบ
20 มีนาคม
และเพื่อน 10 20 เยือนเมืองอุบลณเขื่อนสิรินธรนี้
2568 ณ
เพื่อนอีสานตอนล่างในนามกองทัพภาคที่ 2 ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆและแม่บ้านทุกท่าน
โรงแรม ขนอมรีไซน์นะครับ ขนอม ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของปากใต้
ที่กรุณามาเยือนเราในรอบ
จังหวัดนครศรีธรรมราช
46-47 ปี
ก็ ขอเชิญชวนเพื่อนๆและครอบครัวนะครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติขอบคุณที่อนุญาตให้
ไปกันเยอะๆนะครับไปกันเยอะๆและไปสนุกสนานกันนั้นขอถือโอกาสนี้
pataya touring ได้บันทึกภาพที่สุดแสนประทับใจในครั้งนี้ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทั้งในรูปงบประมาณ
เชิญชวนเพื่อนๆและครอบครัวนะครับ
และสิ่งของวัสดุ
ไปร่วมงานเลี้ยงรวมเราปีหน้า
สำหรับใช้ในงานเพื่อบริการเพื่อนๆ
โดยทัพภาค 4 เป็นเจ้าภาพ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยใจ
จัดที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอความสุขสวัสดีมีสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมากครับ
ร่ำรวยร่ำรวยจงบังเกิดแก่เพื่อนทุกท่านตลอดไป และขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติกดติดตามและเป็นกำลังใจ pataya touring Channel ด้วย เพื่อนทหารราบและ เพื่อน 10 20 อีสานตอนล่างในนามกองทัพภาคที่ 2 ขอปิดทริปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ